สวัสดีท่านผู้ชมฮะและในวันนี้เนี่ยผมมาอยู่ใน map ที่เรานั้นจะต้องรวมพืชท่านผู้ชม คือนี่พืชตรงนี้เราเนี่ยสามารถซื้อเอามารวมร่างกันได้ แล้วพืชเนี่ยก็จะกลายเป็นร่างใหม่นั่นเอง คือก่อนอื่นผมมีพืชหลายชนิดมากในตัว เพราะว่าผมเนี่ยยืน AFK ไว้ คือยืนจน <laughs> รับได้หมดทุกชิ้นแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าก่อนอื่นผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนดีสุดตัวนี้ดีหรือเปล่า เออแล้วมันวางตรงไหนได้ วางตรงนี้เหรอ เดี๋ยวลองวางสิ โอ้ โอ้ใช้เวลาในการปลูกเนี่ยประมาณ 14 นาทีเลยนะ โอ้โฮ ถือว่านานมาก ต้นนี้ต้นอะไร อันนี้เป็นต้นพริกเหรอ ไม่รู้ว่าดีไหมอะอันนี้10โอ้19 นาที เออ ต้นนี้อะ ต้นนี้ 9 นาทีครับปลูกไป โอ้ แล้วข้างหลัง โอ้โฮ <laughs> ใช้เงิน10,000อะ คือแล้วเมื่อไหร่ต้นมันจะโตล่ะทีนี้ คือผมปลูกไปแล้วอะ ใช้เวลาในการปลูกเนี่ยนานมาก โอ้ ผมมีถังน้ำ คือถังน้ำนี่ผมใส่ต้นนี้ไป ผมใส่ได้ไหม โอ้ ใส่ได้ เหลือ 16 นาทีครับ 13 นาที 10 นาที 7 4 1 เรียบร้อย ต้นพริกที่เติบใหญ่ ระดับเนี่ย Legendary ครับอยู่ที่ damage เนี่ยอยู่ที่ 280 คือต้นนี้ล่ะ ต้นนี้ โอ้ แล้วมีตัวอะไรออกมาด้วย อ๋อ เป็น Brainrot ครับโอ้แล้วพริกพ่นไฟ คือ unlock โอ้ unlock unlock แบบรัวๆครับโอ้ damage 1,200ท่านผู้ชม Eggplant คือ Oh my god คือต้นใหญ่มากแล้วอันนี้เอาไว้ไหนนี่ คือ <laughs> อันนี้เอาไว้ไหนอะโอ้ ตรงนี้เรามีสวนนะครับสวนที่สามารถเอา เหล่า Brainrot มาใส่ได้ คือถ้าผมมี Brainrot อะไรบ้างไหนดูซิโอ้มีตัวนี้ตัวนี้เนี่ย105โอเคเดี๋ยวดูเงินก่อนอะตัวนี้105ใส่ไป ใส่เข้าไปในนี้ครับแล้วก็ตัวต่อมา ตัวนี้87 87นี่ใส่ตรงนี้ได้ไหมปลดล็อกไม่ได้ใช้6,000เลยโอ้โฮใช้เงินเยอะนะเนี่ย เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามีในส่วนของเบนโอ unlock ตัวใหม่อีกแล้วครับแล้วก็ผมมีถังน้ำอยู่นะถังน้ำเมื่อกี้ไปไหนแล้วคือถังน้ำโอ้นี่ๆๆๆโอ้มีหลายถังครับใส่ไปเลยโอ้เหลือ3นาทีแล้วก็ใส่อันนี้ไปอีกโอ้เหลือ3นาทีครับคือผมมีพืชเยอะนะเอออันนี้เหลือ8ใส่ไป2ทีโอ้ต้นพริกโอ้ damage ไหมโอ้800 damage ครับต้นแคคตัสเป็นต้นกระบองเพชรส่วนต้นนี้ โอ้1,200ทำไม damage มันเยอะจัง960ครับต้นนี้1โอ้โฮ160แตกต่าง <laughs> แตกต่างจากต้นนี้มาก damage 800เอาเป็นว่าตอนนี้ผมเหมือนจะมีตัวใหม่ๆอะนะตัวนี้เป็นโอ้ผลิตเงินเนี่ยอยู่ที่120เลยนะเก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อนโอ้รวยรวยรวยครับผมรวยตอนนี้ผมมีเงินเป็นหมื่นเป็นหมื่นโอ้ใส่ไปเลยระดับ Legendary ผลิตเงินเนี่ย 128 ต่อวินาทีฮะ ซึ่งมีตัวอื่นผลิตเยอะไหม อันนี้ผลิต 53 33 โอ้ unlock ใหม่อีกแล้วอะ เออ นี้ผลิต โอ้ 163 163 ใส่แทนตัวนี้ เออ ใส่แทนตัวนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ 76 คือ 128 ฮะ เอามาแทนตัวนี้ เอามาแทนตัวนี้ เออ โอ้ อันนี้ 16 โอ้ ไม่ค่อยดีเลยอะ ตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมว่าเราเนี่ยจะต้องรวมร่างพืชบ้างฮะ คือพืชเนี่ยเราสามารถรวมร่างได้ใช่เปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอาแคคตัสตัวนี้มาฟิวชั่นกับตัวนี้ได้ไหม ฟิวชั่น ฟิวชั่น ฟิวชั่นไม่ได้เหรอ เออ ไม่แน่ใจเหมือนกัน พริกฟิวชั่นได้ไหม ฟิว โอ้ นี่ไงฟิวชั่นได้ พริกสามารถฟิวชั่นได้ฮะ เรียบร้อย พริกกลายเป็นพริกอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ซึ่งกลายเป็นพริกเขียว damage อยู่ที่ 1,680 Oh my gosh หรือว่าการฟิวชั่นเนี่ยมันจะต้องมีขนาดที่เท่ากันด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจอะนะ เฮ้ย นี่ไงฟิวชั่นได้ โอ้ กระบอง Damage เพิ่มไป 160 ฮะ กลายเป็น 960 ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า damage เนี่ยจะลดลงเหลือ 160 อะนะ เออ ตกใจหมดเลย แสดงว่าแบบนี้ต้นนี้เนี่ยก็น่าจะสามารถฟิวชั่นกันได้อะนะ เออ ฟิวชั่นได้ไหม เออ นี่ไง เรียบร้อย Eggplant ของผม damage เท่าไหร่ 1,440 ฮะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเอาต้นนี้มาฟิวชั่นกับต้นนี้ได้ไหม ไม่ได้ฮะ เหมือนว่าจะต้องเป็นต้นที่เหมือนกันนะในการฟิวชั่นท่านผู้ชม งั้นแสดงว่าต้นตรงนี้เนี่ยไม่สำคัญกับเราแล้วดิ เออ เดี๋ยวลองดูสิ เอานี้มาฟิวชั่นกันไป โอ้ damage บวกไป 160 ฮะ เป็น 400 คือเรามีต้นอื่นอีกนะ เออ ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นอะไรไม่รู้ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปฮะ ปลูกไปอีก 9 นาที ปลูกไป ปลูกตรงนี้ไป เรียบร้อย คือเราน่าจะมีอีกหลายต้นเลยนะ มีเยอะมาก ผมคิดว่าน่าจะมีเยอะนะฮะ เหมือนว่าต้นที่เราเหลืออยู่เนี่ยน่าจะมีต้นนี้ด้วย เออ ต้นนี้เนี่ยยังไม่ได้ลงเลยฮะ ลงไปแล้วก็ตรงนี้เปิดไม่ได้แล้วเหรอ เออ เดี๋ยวผมไปรับเงินสักหน่อย คือขอตังค์ โอ้ 20,000 29,000 40,000 โอ้ รวยล้นฟ้าแล้วฮะในตอนนี้ คือนี้เปิดไม่ได้เหรอ เปิดอันนี้ โอ้ 80,000 โอ้โฮ <chuckles> เผลอเปิดไปแล้วฮะ ไม่เป็นไร อันนี้เป็นต้นข้าวโพด ใส่ลงไปฮะ โอ้โฮ 30 นาทีเลยเหรอ นานนะ เออ เดี๋ยวลองรดน้ำดูสิ 29 19 9 ต้นข้าวโพด โอ้โฮ ระดับ Mythic อะฮะ damage เนี่ยอยู่ที่ 480 งั้นเดี๋ยวผมเอาต้นนี้ออกมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาต้นข้าวโพดใส่ไปแทน เพราะว่าต้นข้าวโพดเนี่ยเหมือนว่าจะดีที่สุดในตอนนี้แล้วนะ เออ อันนี้ใส่เข้าไป รดไปสิ รดน้ำ รดน้ำ เออ โอ้โฮ นี่เหลือ 3 ถัง โอ้โฮ <laughs> เดี๋ยวไปดูที่ร้านเกียร์สักหน่อย อื้อฮือ ชิ้นละ 1,000 มีสีทองไหม อันนี้ 60,000 เลยเหรอ โอ้ อันนี้ชิ้นละ 5 ล้านท่านผู้ชม Oh my god คือผมไม่มีเงินแล้วนะเนี่ยในตอนนี้ คือเราสามารถแบบเร่ง speed ได้เปล่า ตรงนี้คืออะไรนี่ อันนี้คือแบบว่าสิ่งที่เราเจอใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าจะไม่เจอนะ คือมันน่ะ โอ้ บอสเหรอ โอ้ มีบอสออกมาครับ ซึ่งจงออกมาเลยเจ้าบอส น่าจะไหวนะ เพราะว่า damage ของพืชของเราเนี่ยโหดพอตัว อันนี้คืออะไร อันนี้เหมือน โอ้ unlock ได้ครับ อ๋อ เราต้องแบบว่าปลดล็อก plant ก่อน คือน่าจะเป็นประมาณนี้นะ ใช่เปล่า เออ ตาม plant ของเขาอะ ไปดู preview สิ preview ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คือเราได้ประมาณนี้แหละ <chuckles> เพราะว่าเพิ่งมาเล่นด้วยท่านผู้ชม และเหมือนว่าในตอนนี้ผมจะมีหมัดอยู่ คือผมไม่แน่ใจนะว่าหมัดเนี่ยทำอะไรได้ท่านผู้ชม คือมา ลองวิ่งไปบ้านเพื่อนดูสิ บ้านเพื่อน โอ้ บ้านเพื่อนนี่อะไรกัน <chuckles> คือรวมพืชแบบว่าโหดมาก แล้วประเด็นคือเจ้าของบ้านอยู่ไหนเนี่ย เออ เจ้าของบ้านอยู่ไหน ผมอยากจะลอง โอ้ อะไรครับเนี่ย ผลิตเงิน 1 ล้านต่อวิเลยเหรอ Oh my god แต่ละคน คือผมเหมือนแบบว่าเป็นคนกีกี้ที่เพิ่งมาเริ่มเล่นได้ไม่นาน <chuckles> เพิ่งมาได้แป๊บเดียวท่านผู้ชม คือทางด้านนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะมีคนบ้างแหละ เออ มีไหม โอ้ นี่ๆๆๆๆ เออ เราต้องสัมผัสด้วยหมัด หมัดปืนกลของเรา ต่อยยับ ต่อย อ้อ หมัดนี่เหมือนว่าจะไม่ได้เอาไว้ทำร้ายคนนะ แต่เหมือนจะเอาไว้ทำร้าย Brainrot ที่ออกมา คือแล้วผมกลับบ้านแบบทางลัดไม่ได้ด้วย อาจจะต้องวิ่งไป เฮ้ย กดตรงนี้ได้เปล่า โอ้ นี่ไง คือเหมือนหมัดนี่จะเอาไว้แบบว่าต่อย Brainrot ที่ออกมานะครับ แต่ว่า Brainrot ที่ออกมาเนี่ย มันโดนพืชของผมทำร้ายหมดแล้วอะสิ คือ damage 1,400 1,600 อย่างเงี้ย 900 ตัวนี้ damage เท่าไร 400 ครับ อันนี้เนี่ยยังไม่เกิด ตัวนี้ก็ยังไม่เกิดนะ คือกว่าต้นพืชของเราเนี่ยจะเติบโตเต็มที่น่าใช้เวลา อันนี้เปิดได้ไหม 200,000 เลยเหรอ โอ้โฮ ใช้เยอะนะเนี่ย คือเอานี้ออกมาก่อน ต้นนี้ โอ้ นี่ 7 นาทีเองอะ เออ ไม่นานเลยแป๊บเดียวครับ ตรงนี้ใช้เงินเท่าไร โอ้ 10,000 เอง เปิดไป เปิดไปตรงนี้ 80,000 ครับ เปิดไปเลย ต่อมา 200,000 โอเค ประมาณนี้กำลังดีท่านผู้ชม ส่วนทางตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะต้องอัปเกรดนะครับ อัปเกรดเพื่อให้เจอมอนที่มันดีขึ้นเนี่ย เห็นไหม 300,000 ในการอัปเกรด มันก็จะมีแบบว่า plant คือเป็นพืชใหม่ให้เรามาปลูกนั่นเอง ส่วนนี้ก็จะมีพืชใหม่ Legendary ก็จะเป็นในส่วนของพริกกับต้นที่เราปลูกอยู่ Mythic นี่ก็เป็นข้าวโพดนะครับ ซึ่งข้าวโพดเนี่ยเรามีอยู่ 2 ต้น Divine นี่เป็นมังกรแล้วอะ โอ้โฮ คือเมื่อไหร่ ไม่ใช่อะไร <chuckles> เมื่อไหร่ผมจะได้ปลูกนะ มังกรนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย เออ แล้วตรงนี้มันอัปเกรดไม่ได้ใช่ไหม น่าจะขึ้นอยู่กับดวงครับตรงนี้เนี่ย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ